สวัสดีพี่น้อง มื้อนี้ยายติ๋วลาวเลิกงานมาแล้ว ลาวก็เลยย่างมา ลาวเห็นเห็ด ลาวก็เลยสิมาถ่ายรูปให้พี่น้องเบิ่ง พี่น้อง ออกแล้วเด้เห็ดนะ มาเบิ่ง มาเบิ่งนำกัน แต่ว่ายายติ๋วค่ะบ่ได้ขึ้นไปเก็บเทิงป่า อันนี้คือย่างมาจากไปเฮ็ดงานพี่น้อง มาเบิ่ง มาเบิ่ง พี่น้อง ออกแล้วเด้ ออกแล้วเด้ แต่ว่าอยู่ป่านี่สิออกไป ยายติ๋วลาวก็สิไปเบิ่งเด้อ มื้ออื่นนี่ลาวสิมีหมู่ไปบ่ ลาวอยากไป อยากไปเด้ เบิ่งดูพี่น้อง เป็นตาแซ่บคักบ่ เบิ่ง ยายติ๋วสิจับให้เบิ่ง ป๊าด ยังแข็งๆ อยู่พี่น้อง เพิ่นละมีหมู่อีกเด้ โอ้ย มันย้อนแสงพี่น้อง เบิ่งดู อันออก เพิ่นก็ออกเป็นจุ่มจังซี่ล่ะ แต่ว่ายายติ๋วบ่กินเด้ ยายติ๋วก็ถ่ายให้พี่ให้น้องเฮาเบิ่งพี่น้อง มาเบิ่ง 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 อันจุ่มหนึ่งหางดอกใหญ่คักเด้ ยายติ๋วสิไปถ่ายให้เบิ่ง แต่ว่ายายติ๋วบ่เอาไปกินดอกอันนี้ ลาวบ่อยากดอก ลาวก็หังมันไปเก็บซื่อๆ พี่น้อง เบิ่ง เบิ่งดู อันตะเก่าน่ะ ป่านี่ อันเดิ่นนี่นี่ โอ้ย บ่มีฮอดบ่อนสิย่องพี่น้อง ผู้เขาเจ้ากินเขาเจ้าก็สิเอาไปกินอยู่แหละ แต่ยายติ๋วลาวบ่กินเด้พี่น้อง เฒ่าแล้ว เฒ่าแล้ว เพิ่นเฒ่าแล้ว ยายติ๋วลาวก็สิกินประมาณจุ่มๆ น้อยๆ เอาจ๊ะ เอาจ๊ะ รถก็แล่นนำทางอยู่จังซี่ล่ะพี่น้อง ยายติ๋วก็ถ่ายให้พี่ให้น้องเบิ่งว่าเห็ดเผิ้งมันออกแล้ว อยู่ป่านี่ยายติ๋วลาวก็บ่ได้ ลาวก็บ่ทันได้ไปเด้พี่น้อง ลาวบ่ทันได้ไปเก็บ เดี๋ยวมื้อใดล่ะ มื้อใดลาวไปลาวสิถ่ายให้เบิ่ง ลาวสิถ่ายให้พี่ให้น้องเบิ่ง อันนี้ก็เห็ดเผิ้งพี่น้อง เบิ่ง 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 มักย่องคักเนาะ อันยายติ๋วสิพาย่างไปเบิ่งอีกเด้อพี่น้อง แต่ว่าปกติเดิ่นนี่มันก็สะอาดสะอ้าน คันเอาไปกินน่ะก็เอาไปกินได้พี่น้อง แต่ว่ายายติ๋วบ่อยาก ยายติ๋วพามาถ่ายให้เบิ่งซื่อๆ เอา ยายติ๋วสิพาไปเบิ่งอีก พี่น้อง อันนี้ก็เห็ดเผิ้งอีกเด้นี่ ออกก็ออกโพดออกโพออกว่าพี่น้องมักจองเนาะ พี่น้องมาเบิ่ง มาเบิ่ง มาเบิ่ง มาเบิ่งนำกัน เบิ่งดูเพิ่นออกพี่น้อง อันดินมันนั่น ดินมันบ่ทันได้ อันตรงนี้ อันมันแก่น มันแก่นแล้วมันก็นี่พี่น้อง โอ้ย เดี๋ยวเบิ่งดอกโพดโพบักโม่บักแตงคักซะ เบิ่ง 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 คันแม่นผู้ใดเอามาเอาไปแกงนี่ก็สิได้หม้อหนึ่ง ยายติ๋วสิถ่ายให้เบิ่ง แล้วพี่ก็มีเด้พี่น้อง เบิ่งเบิ่งเบิ่ง เกิดไปทั่วทีปทั่วแดนแหม เบิ่งเบิ่งเบิ่งพุ้นนะ เบิ่งดูพี่น้อง เบิ่งดอกเห็ด เกิดอยู่ทั่วทีปทั่วแดน ยายติ๋วพามาเบิ่ง ยายติ๋วเลิกงานแล้ว ยายติ๋วก็เลยว่า โอ้ย ไปถ่ายรูปให้พี่ให้น้องเพิ่นเบิ่งกัน อันขาเพิ่นก็บ่ธรรมดาเด้พี่น้อง เบิ่ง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  ยายติ๋วสิยู้ให้เบิ่ง แข็งแข็งแข็งอยู่เด้นี่ เบิ่งยังแข็งแข็งอยู่เด้นี่ ว้าย อันดอกใหญ่ซื่อๆ คันว่าเฒ่าก็กินได้อยู่ มันแข็ง ผู้ใดอยากมาเอาไปกินเด้อ ผู้ใดอยากมาเอาไปกินเด้อ ยายติ๋วลาวก็เลิกงานแล้ว ลาวก็มาถ่ายให้พี่ให้น้องเบิ่ง เบิ่งเบิ่งเบิ่ง เบิ่งขาเพิ่น เบิ่งขาเพิ่นพี่น้อง เป็นตาแซ่บปานนี้ บัดนี้กลุ่มที่มันเกิดก่อนเด้บัดนี้ ดอกบักใหญ่ อันนี้ก็ว่ามันธรรมดาเด้ เบิ่งขาเพิ่น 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 แต่ว่ายายติ๋วก็บ่เอาไปกินดอก ขาท่อแขนนี่ล่ะพี่น้อง อันนี้ก็ดอกใหญ่ใหญ่ อันยังแข็งๆ อยู่ อันหมู่นี่แฮงคักเด้นี่ เบิ่ง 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 ยายติ๋วสิยู้ให้เบิ่ง เบิ่งขาเพิ่น แต่ว่าเฒ่าแล้วซุมนี้ อยู่เป็นจุ่มเด้พี่น้อง เบิ่ง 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 มาออกมักยองมักจองแท้นี่ อันแต่ว่าอยู่ป่าบ่รู้ว่ามันออกหรือบ่ทันได้ออก ยายติ๋วก็บ่ทันได้ไปเบิ่งพี่น้อง ยายติ๋วก็คายากอยู่ ออกมักยองเนาะ อันนี้คือหนทางยายติ๋วขี่รถมา มาเฮ็ดงานทุกมื้อ บ่แม่นขี่รถเด้ ยายติ๋วขี่จักรยานพี่น้อง ยายติ๋วขี่จักรยาน เบิ่ง เบิ่งอันนี้ เบิ่ง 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 มันออกกันอยู่ พ่อแม่ลูกเด้พี่น้อง อันกลุ่มนี้นี่ได้หม้อหนึ่งพี่น้อง โอ้ย มาเงิดคักแท้ บัดนี้ยายติ๋วสิไปเก็บให้พี่ให้น้องเบิ่ง แต่ว่ายายติ๋วบ่ทันได้ไปดอก เพราะว่ามันบ่ทันได้ออก อันยายติ๋วถ่ายย้อนแสง ว่ายังแข็งๆ อยู่เด้นี่เบิ่ง ว้าย เบิ่งดู เบิ่งดู พี่น้องเห็นบ่ เบิ่งยายติ๋วควายก็บ่นี่ เบิ่งพุ่น ยังแข็งๆ อยู่เด้พี่น้อง ผู้ใดอยาก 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 มาเอาไปแกงเด้อ แต่ว่ายายติ๋วบ่อยากดอก ยายติ๋วถ่ายให้พี่ให้น้องเฮาเบิ่งซื่อๆ อันขาเพิ่นว่าเป็นธรรมดาเด้ ขาเพิ่นขาบักใหญ่เด้ อี คักซะ ผู้ใดอยากมาเด้อ มาเด้อ มาเอาไปแกง ยายติ๋วสิพามาเอา ขาท่อแขนนี่แหละพี่น้อง บ่แม่นธรรมดา ผู้ใดเข้ามาเบิ่งยายติ๋วแล้ว อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ลาวเด้อพี่น้อง แค่นี้เนาะ สวัสดีค่ะ